สวัสดีครับผมโฮรายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 13 เดือน 6 255 กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของดาร์วินมาลิเวอร์พูลชัวร์แล้ว มาเน่พร้อมย้าย และเรื่องของแมนยูเล็งดึงเอ็นกุนพร้อมไปฟังกันครับ ดาร์วินมาลิเวอร์พูลชัวร์แล้ว เบนฟิก้าประกาศขายดาร์วิน นุนยาสให้กับลิเวอร์พูลโดยค่าตัว 75 ล้านยูโร บวก add-on ที่หาสูงถึง 100 ล้านยูโร ตอนนี้ก็เหลือเพียงตรวจร่างกายและเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่เท่านั้น ในส่วนของ add-on นั้นแบ่งจ่ายหากดาร์วิน ดูยาสทำได้ดังนี้ เมื่อลงเล่นครบ 10 นัด ได้เพิ่มอีก 5 ล้านยูโร ราว 185 ล้านบาท เมื่อเล่นครบ 60 นัด ได้เพิ่ม 10 ล้านยูโร ราว 370 ล้านบาท อันสุดท้ายผลงานส่วนตัวและความสำเร็จของทีมได้เพิ่ม 10 ล้านยูโร ราว 370 ล้านบาท โดยดาร์วิน ดูยาสเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลด้วยกันถึง 6 ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 มาเน่พร้อมย้าย ซาดิโอ มาเน่ดาวยิงของทีมลิเวอร์พูลพร้อมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อออกไปท้าทายทีมอื่น โดยทีมบาเยิร์นเป็นตัวเต็งที่จะได้ไป โดยก่อนหน้านี้เสือใต้ยื่นข้อเสนอที่ต่ำกว่าลิเวอร์พูลที่ตั้งไว้ จนตอนนี้สื่อข่าวของเทเลกราฟเผยว่าเสือใต้ยอมจ่าย 40 ล้านปอนด์ ราว 1,748 ล้านบาท ตามที่ลิเวอร์พูลขอมา ตั้งแต่มาเน่ย้ายมาจากเซาแธมป์ตันได้พาทีมคว้าแชมป์มากมายให้กับลิเวอร์พูลและได้แชมป์ระดับนานาชาติอีกด้วย แมนยูเล็งดึงเอ็นกุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู กองกลางตัวรุกของแอร์บีไลป์ซิกพร้อมเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาประมาณ 60 ล้านยูโร โดยทางแมนยูไม่ใช่ครั้งแรกการเล็งเอ็นกุนกูในยุคของราล์ฟ รังนิกก็ให้ความสนใจเช่นกัน คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูที่อยู่กับไลป์ซิกในซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามไป 50 เกมทำได้ 35 ประตูกับ 19 แอสซิสต์ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ